ในช่วงนี้กองทัพเขมรภูมินของฮุนเซนจิ้งจอกเฒ่าร้อนหนักกว่าเดิมแน่นะครับเพราะว่าตอนนี้กองทัพไทยของเรามีการพัฒนาจัดซื้ออาวุธเยอะแยะมากมายนะครับเอาเฉพาะโครงการใหญ่ๆก็มีมากมายหลายโครงการทั้งโครงการจัดซื้อเรือดำน้ำในตอนนี้ก็ไปต่อเรียบร้อยแล้วนะครับกองทัพเรือก็ยังมีโครงการต่อเรือฟริเกตในประเทศอีกด้วยส่วนกองทัพอากาศไทยก็มีการบรรจุเครื่องบินโจมตีเบา AT6 บูบูลีนเข้าประจำการในกองทัพอากาศจำนวน8เครื่องมีโครงการจัดซื้อเครื่องบินขับไล่หลากหลายบทบาทในยุคที่ 4.75 นั่นก็คือเครื่องบินยาชาร์กริปเพนจากบริษัทซาบสวีเดนจำนวน 12 ลำส่วนกองทัพบกไทยก็มีโครงการจัดซื้ออาวุธอีกมากมายหลายโครงการนะครับในปีนี้กองทัพบกไทยจะได้รับมอบเฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวนติดอาวุธ AH6i ที่ได้จัดซื้อจากบริษัทโบอิงสหรัฐอเมริกาจำนวน 8 เครื่องเฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวนติดอาวุธ AH6i มีจุดประสงค์การสร้างขึ้นมาโดยเฉพาะและมันเป็นเฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวนติดอาวุธเพียงแบบเดียวที่มีการบูรณาการอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่พื้น AGM-114 Hellfire ดังนั้นเฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวนติดอาวุธ AH6i ไม่ได้เป็นเพียงแค่เฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวนโจมตีเบาเท่านั้นแต่ยังเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่มีความสามารถในการต่อต้านรถถังยานเกราะและทหารราบได้อีกด้วยในตอนนี้บริษัทโบอิงสหรัฐอเมริกาก็ได้มีการทยอยทดสอบเฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวน AH6i จำนวน 8 เครื่องที่ได้ลงนามจัดหาจากกองทัพบกไทยเฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวนติดอาวุธ AH6i ทั้ง 8 ลำได้ถูกสร้างขึ้นแล้วในโรงงานโบอิงในมลรัฐอาริโซนาสหรัฐอเมริกาทางกองทัพบกไทยได้มีการจัดหาเฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวนติดอาวุธ AH6i เพื่อทดแทนเฮลิคอปเตอร์โจมตีเบล AH1F Cobra จำนวน 8 เครื่องที่มีอายุการใช้งานมานานแล้วโดยผู้ผลิตเฮลิคอปเตอร์ AH6i ได้กล่าวว่าเฮลิคอปเตอร์ AH6i มีขีดความสามารถอย่างมากและเหมาะสมสำหรับกองทัพบกไทยนี่เป็นเฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวนโจมตีเบาที่มีจุดประสงค์การสร้างขึ้นมาเพื่อใช้งานทางทหารอย่างแท้จริงไม่เหมือนกับเฮลิคอปเตอร์คู่แข่งรายอื่นๆของโบอิงที่ได้นำเอาเฮลิคอปเตอร์รุ่นใช้งานทางพลเรือนเชิงพาณิชย์และนำมาดัดแปลงให้ตรงต่อการใช้งานทางทหารในรูปแบบต่างๆ โดยทางผู้ผลิตได้นำเอาวิทยาการต่างๆจำนวนมากจากเฮลิคอปเตอร์โจมตี AH-64 Apache มาใช้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนชุดคำสั่งซอฟต์แวร์และส่วนติดต่อห้องนักบินและระบบส่งกำลังและนำเอาสิ่งเหล่านี้มาใช้ในเฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวนติดอาวุธ AH6i และถ้าใครมองว่าเฮลิคอปเตอร์ AH6i เป็นเฮลิคอปเตอร์โจมตีเบาก็สามารถเป็นไปได้ที่จะมองว่าเฮลิคอปเตอร์โจมตีอาปาเช่ก็เป็นแบบเดียวกันโดยเอกสารระบุว่าการขายอาวุธครั้งนี้จะช่วยสนับสนุนนโยบายต่างประเทศและเป้าหมายด้านความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐอเมริกา ผ่านทางการช่วยยกระดับความมั่นคงของพันธมิตรที่สำคัญที่ไม่ใช่นาโตในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกโดยที่ไทยเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ที่มีพันธกิจในการส่งเสริมความมั่นคงของภูมิภาคดังกล่าวและรัฐบาลสหรัฐยังย้ำว่าการขายเฮลิคอปเตอร์แบบ AH6i ครั้งนี้จะช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการโจมตีของกองทัพไทยเพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งในการป้องกันประเทศและสกัดภัยคุกคามระดับภูมิภาคเฮลิคอปเตอร์โจมตี AH6i จะเพิ่มขีดความสามารถในการลาดตระเวนโจมตีสนับสนุนแบบใกล้ชิดต่อหน่วยปฏิบัติการพิเศษและว่าหน่วยรบพิเศษหน่วยทหารราบล้อยางหน่วยทหารพรานและหน่วยป้องกันชายแดนของกองทัพบกไทยที่จะนำมาใช้ปฏิบัติการตามแนวชายแดนโดยเฉพาะในช่วงนี้นะครับที่ไทยมีปัญหาบริเวณเขตชายแดนไทยเขมรกับเขมรอยู่ในตอนนี้นะครับซึ่งถึงแม้ว่าเฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้จะดูเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่มีขนาดเล็กแต่ว่ามีความคล่องตัวสูงสามารถที่จะติดตั้งอาวุธได้มากมายหลายรูปแบบนะครับทั้งอาวุธโจมตียานเกราะปืนกลอากาศและก็ยังสามารถที่จะบรรทุกทหารราบไปพร้อมกับเฮลิคอปเตอร์ AH6i Little Bird รุ่นนี้ได้อีกด้วยเฮลิคอปเตอร์โจมตี AH6i ของบริษัทโบอิ้งจำนวน 8 ลำจะมาพร้อมกับอาวุธและก็อุปกรณ์เสริมให้กับไทยรวมมูลค่ากว่า 400 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 12,000 ล้านบาทนะครับในสัญญาระบุว่ารัฐบาลไทยมีความต้องการจัดซื้อยุทโธปกรณ์ต่างๆประกอบด้วยเฮลิคอปเตอร์แบบ AH6i จำนวน 8 ลำอาวุธนำวิถีอากาศสู่พื้นแบบ AGM 114R Hellfire จำนวน 50 ลูกอาวุธรุ่นนี้ถือเป็นอาวุธที่เด็ดที่จะได้มาพร้อมกับเฮลิคอปเตอร์ AH6i Little Bird เป็นอาวุธปล่อยอากาศสู่อากาศต่อต้านยานเกราะรถถังปืนใหญ่อัตราจรระบบจรวดลำกล้องของเขมรถ้าหากว่าเจออาวุธประเภทนี้มียับเยินแน่นอนนะครับสำหรับกองทัพเขมรเพราะว่าอาวุธประเภทนี้มีประสิทธิภาพสูงมีความแม่นยำสูงเป็นอาวุธปล่อยอากาศสู่พื้นลูกจรวดมีคุณสมบัติพิเศษก็คือยิงแล้วลืมจะวิ่งหาเป้าหมายเองด้วยความเร็วประมาณ 1.3 มัคหรือ 1,600 กิโลเมตรต่อชั่วโมงระบบนำวิถีแบบกึ่งอัตโนมัตินำวิถีด้วยเลเซอร์ค้นหาเป้าหมายด้วยคลื่นเรดาร์นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นจรวดที่ใช้กับระบบนำวิถีความแม่นยำสูง Advanced Precision Q Weapon System หรือ APKWS จำนวน 200 ลูก แท่นปล่อยอาวุธนำวิถีแบบ M299 Longbow Hellfire จำนวน 10 ชุดระบบเรดาร์จำนวน 10 ชุดปืนกลอากาศ M134 มินิกันขนาด 7.62 มิลลิเมตรจำนวน 10 กระบอกปืนกลอากาศ General Dynamics ขนาด 12.7 มิลลิเมตรจำนวน 4 กระบอกและจรวดอากาศสู่พื้น Hydra 70 มิลลิเมตรจำนวน 500 นัดและก็ยังมีกล้องมองกลางคืน Night Vision อีกจำนวน 20 กล้อง กล้องอิเล็กโทรออปติก อีกจำนวน 8 ระบบ เช่นเดียวกับสิ่งอุปกรณ์และการสนับสนุนอื่นๆ อีกมากมายนะครับในฐานะส่วนหนึ่งของความพยายามปรับปรุงความทันสมัยทางทหารที่กว้างขวางของกองทัพบกไทย และเมื่อปีที่แล้วนะครับทางบริษัทโบอิ้งสหรัฐอเมริกาที่เป็นผู้ผลิตเฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวนติดอาวุธ AH6i ของกองทัพบกไทยก็ได้เริ่มทดสอบบินเฮลิคอปเตอร์ AH6i เครื่องแรกเมื่อปีที่แล้ว AH6i เป็นเฮลิคอปเตอร์โจมตีเบาปฏิบัติการหลากหลายภารกิจที่มีความทรงพลังได้รับการออกแบบมาเป็นพิเศษเพื่อประสิทธิภาพที่เหนือกว่าประสานรวมอุปกรณ์ภารกิจที่ยืดหยุ่นและปรับแต่งได้ง่ายเพื่อปฏิบัติภารกิจที่หลากหลายได้อย่างมีประสิทธิภาพครอบคลุมทั้งการโจมตีเบาการโจมตีที่มีความแม่นยำต่อต้านยานเกราะการโจมตีระยะประชิดการลาดตระเวนการรักษาความปลอดภัยและก็การคุ้มกันทหารราบการส่งกำลังพลเข้าออกจากพื้นที่เป้าหมายในสนามรบและการค้นหาและกู้ภัยในสนามรบได้อีกด้วยนะครับและด้วยวิวัฒนาการของเฮลิคอปเตอร์ AH-64 Apache กว่า 30 ปี AH6i จึงพัฒนาบนแพลตฟอร์มที่ได้รับการพิสูจน์แล้วพร้อมการปรับปรุงระบบเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพภารกิจและความอยู่รอดในสนามรบสูงทำให้ AH6i เป็นแพลตฟอร์มที่น่าเชื่อถือได้และทันสมัยสำหรับภารกิจที่หลากหลาย AH6i ผสมผสานความสามารถที่ดีที่สุดในระดับเดียวกันเช่นห้องนักบินแบบบูรณาการประกอบด้วยอาวุธที่มีระบบเซ็นเซอร์ห้องนักบินกระจกแบบบูรณาการล่าสุดเพื่อความแม่นยำในการปฏิบัติการและลาดตระเวนที่สามารถปฏิบัติงานได้ทั้งกลางวันและกลางคืนด้วยกระบวนการผลิตขั้นสูง AH6i ออกแบบมาเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการบินอย่างรวดเร็วตั้งแต่การขนส่งแบบพับใบพัดได้และชุดพับใบพัดเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินผ่านการฝึกอบรมสามารถเตรียม AH6i ให้พร้อมสำหรับการบินจากการขนส่งแบบพับใบพัดได้ภายใน 7 นาทีเท่านั้นส่วนความอยู่รอดในสนามรบนั้นการออกแบบโครงเครื่องของ AH6i สืบทอดมรดกแห่งการเอาตัวรอดในสนามรบที่เหนือกว่าและการมอบความปลอดภัยสูงสุดแก่กำลังพลในการปฏิบัติหน้าที่เฮลิคอปเตอร์ AH6i มีลูกเรือ 1-2 คนสามารถบรรทุกกำลังพลได้ประมาณ 5-6 คนทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณ 282 กิโลเมตรต่อชั่วโมงความเร็วเดินทางประมาณ 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือ 135 นอตมีวิสัยปฏิบัติการประมาณ 430 กิโลเมตรเพดานบินสูงสุดประมาณ 18,700 ฟุตหรือ 5,700 เมตรและการเข้าบรรจุของเฮลิคอปเตอร์โจมตี AH6i Little Bird ก็จะสามารถเพิ่มขีดความสามารถให้กับกองทัพบกไทยได้เป็นอย่างมากเพราะด้วยอาวุธที่ได้มาหลากหลายสามารถโจมตีศัตรูได้หลายรูปแบบและยังสามารถสนับสนุนทหารราบหน่วยรบพิเศษได้อีกด้วยนะครับซึ่งงานนี้เขมรมียับเยินอีกรอบแน่ถ้าหากว่ากองทัพไทย จะต้องเผชิญหน้ากับกองทัพเขมรในอนาคตและทั้งหมดก็คือเรื่องราวสาระที่ทางช่องโหนกระสุนของเราจะนำเสนอเป็นประจำนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องโหนกระสุนของเราด้วยนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ